มาแต่งแม่ค้าขายไก่ให้คือแต้วณฐพร ขนคิ้วหกอึ้งตึ้ง มากันคิ้วให้แปนเอิดเติด สวยหน้าสวยตาหุขี้กระหลืนออก ทาครีมบำรุงให้ผิวนุ่ม อย่าให้ผิวหยาคือขี้คันคาก ทาลิปบาล์มที่พิศพแตกเขิบ ใช้แปรงแปะๆต้วยรองพื้นสี่หม่อง ใช้ฟองน้ำต้วยรองพื้นจ้ำให้ทั่วหน้า จ้ำจนกว่าผิวจะนวลอ่องต่องปานดากเด็กน้อย ใช้คอนซีลเลอร์มาแต้มใต้ตาอย่าให้ขุมตาดำปานตาแมวเป้า ทาแป้งฝุ่นให้ทั่วหน้า อย่าให้หน้าเหนียวปานยางบักมี่ ทำคอนทัวร์กรอบหน้า อย่าทำเยอะเกินไปหน้าสิแหลปื้อปื้อ มาทำดังให้แหลมจอดลอด โอ้ยลืมข่าวว่าสิใส่คอนแทคเลนส์ ตีตาออกมาใส่คอนแทคเลนส์ให้ตาดูใสติ่งหลิง น้ำตาเหี่ยเอาคอตตอนบัดมาต้อยออก มาทาดังตื่มย่านดังไม่แหลม ใช้แปรงหัวตู้ๆจ้ำสีอ่อน มาแต้มคิ้วให้ดูเป็นธรรมชาติ อย่าให้หนาลึดปื๊ดคือปิงควย ใช้แปรงแปแลบแซ่ต้วยคอนซีลเลอร์มาเมี้ยนใต้คิ้ว ให้แปนเอิดเติดอย่าให้ขาวโอกโลก ใช้แปรงต้วยมาสคาร่าสีน้ำตาล มาหวีขนคิ้วให้ตั้งซันโกโด ใช้สีน้ำตาลมาโคเลขุมตา ใช้ดินสอสีดำมาทาขอบตา ใช้อายแชโดว์สีดำมาทาตื่ม ใช้แหมาติดตาสองชั้น ให้ตาหวานจ้วยๆ ปานบักเขียบ
สุก สวยคักเปะปากพุ้นแล้ว
มากรีดอายไลเนอร์ให้หางแหลมกิดลิด ใช้สีชมพูมาทาตาล่าง ใช้สีน้ำตาลมาแต้มหางตา ให้เล็กๆ เท่าก้อนขี้ดัง จากนั้นใช้สีม่วงมาทาตื่ม และใช้สีดำมาทาตื่มอีกรอบหนึ่ง ดัดขนตาปัดมาสคาร่า และติดขนตาให้งอนล่องง่องคือหางแมงงอด ปัดแก้มให้สีนวลอ่องตองปานบักผีพวน ทำไฮไลท์ที่จมูกเท่าไข่ขี้เกียม ไฮไลท์เท่าไข่กับแก้ที่หน้าผาก โหนกแก้ม ที่ปลายคางและซานดัง ใช้รองพื้นมาจ้ำผีศพ ให้ดูซีดเหมือนคนตกสางมา 3 วัน มาทาลิปสติกให้สีชมพูคือปีกแมงกะเบี้ย มาทาที่ฮิมพิศพ อย่าทาหนาโพด มันสิคือหม่ำเมืองพลสองอันประกบกัน ตัดผมหน้าม้าให้คือแต้ว เออ บ่แม่นมันสั้นโพด ตัดกึบ เออ ไคแน่ มามัดผม เซ็ตผม ใส่ส้งใส่เสื้อ ใส่หมากกระด็อก แต่งหน้าคือแต้วณฐพรเสร็จแล้ว ขอตัวไปเก็บผักปอดมาต้มให้หมูกินก่อนนะคะ เสร็จแล้ว สวย